มึงเหนียวนักใช่ไหมไอ้ขุน
เมื่อเวลามันมาถึง ทุกอย่างมีเสื่อมลง ไม่มีสิ่งใดคงกระพันตลอดไป
สวัสดีครับผมโอเค Oat Krub และคลิปนี้คือเป็นยังไงหลังดูขุนพันธ์สามกับ John Wick Chapter สี่ ว้าว คลิปเป็นยังไงหลังดูนี่ไม่ได้เห็นนานเลยนะครับ ว้าว ซึ่งจริงๆผมดูขุนพันธ์สามก่อนเลยนะครับ จริงๆจะรีวิวด้วยแหละ แต่ว่าช่วงนั้นใกล้สอบด้วยนะครับ ก็เลยพักไว้ก่อน แล้วก็เดือนเมษาก็มาดูจอห์นวิกสี่นะครับ ก็เลยแบบจะมามัดรวมกันดีกว่าเป็นสองเรื่องในคลิปเดียวจบนะครับ ซึ่งก่อนอื่นถ้าคลิปนี้ผมไม่ข้อมูลมั่วข้อมูลผิดข้อมูลไม่ถูกพูดมั่วพูดผิดพูดไม่ดี ผมก็ต้องขออภัยอย่างสูงด้วยครับ ซึ่งทั้งสองเรื่องก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ ซึ่งเราก็มาเริ่มกับข้อดีกันเลยดีกว่า ข้อดีข้อแรกของทั้งสองเรื่องก็คือเรื่องของงาน production งานภาพแสงสีเสียง ซึ่งสำหรับผมแล้วก็ดีทั้งคู่เลยนะครับ แต่ส่วนตัวงาน production ผมชอบ John Wick Chapter สี่มากกว่า ภาพมันสวยดีนะครับ สวยทุกฉากเลย เอาง่ายๆ คือภาพสวยทั้งเรื่องเลยนะครับ แต่ขุนพันธ์สามก็ทำดีนะครับ เรื่องงานภาพอะไรอย่างนี้ ข้อดีต่อมาคือฉากแอคชั่นนะครับ ซึ่งระหว่างขุนพันธ์กับจอห์นวิกภาคสี่เนี่ยผมเรียกว่าจอห์นวิกสี่แล้วกันเนาะ ซึ่งระหว่างขุนพันธ์กับจอห์นวิกสี่เนี่ยก็ทำฉากแอคชั่นได้ดีทั้งคู่อีกแล้วนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็ชอบฉากแอคชั่นในเรื่องจอห์นวิกสี่มากกว่านะครับ โดยเฉพาะเสียง sound effect เสียงปืนนะครับที่ดังกระหึ่มโรงเลยนะครับ ยิงกันปังปังปัง ส่วนขุนพันธ์สามนี่พวกฉากแอคชั่นเสียงเอฟเฟกต์นี่เหมือนลำโพงโรงหนังจะระเบิดเลยนะครับ เป็นที่เสียงโรงหนังหรือตัวหนังเองนะครับ <laughs> ซึ่งฉากแอคชั่นของขุนพันธ์สามผมชอบก็จะเป็นฉากไคลแม็กซ์นะครับ ฉากช่วงท้ายนี่โอ้โห ยิงลูกกระจอกเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ปังปังปัง มีการเซอร์ไพรส์ตัวละครภาคเก่าๆด้วย โอ้โห very good ข้อดีต่อมาคือการแสดงนะครับ ทั้งสองเรื่องก็ทำได้ดีอีกแล้ว ขุนพันธ์สามที่ผมต้องชื่นชมเลยคืออนันดาเอเวอริงแฮมรับบทเป็นขุนพันธ์แล้วก็โตโน่ภาคินรับบทเป็นเสือดำนะส่วนจอห์นวิกสี่ทุกคนในเรื่องก็แสดงได้ดีนะครับ โดยเฉพาะพระเอกของเรื่องคีนูรีฟนั่นเอง รับบทเป็นจอห์นวิก และดอนนี่เยน ซึ่งรับบทเป็นเคน ว้าว เท่ทุกคนเลยนะครับ ต่อมาก็จะพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะ ทั้งขุนพันธ์สามแล้วก็จอห์นวิกสี่ซึ่งทั้งสองเรื่องก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ ซึ่งข้อเสียของขุนพันธ์สามนี่ก็คือเสียง sound effect ซึ่งก็เป็นข้อเสียที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองนะส่วนข้อเสียของจอห์นวิกคือเสียงพากย์ไทย ซึ่งรอบที่ผมไปดูก็มีแค่รอบพากย์ไทยเอง แล้วก็ฉายแค่รอบเดียวนะครับ คือรอบ สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าพากย์ไทยพากย์ไม่ดีนะครับ ซึ่งผมเห็นหลายช่วงนะที่เสียงพากย์ไทยนะครับ ก็พากย์ไม่ตรงปากนักแสดงในเรื่องนะความจริงแล้วผมจะไปดูแบบซับนะครับ แต่ว่า รอบที่ผมไปดูมีแต่รอบไทยแล้วรอบเดียวนะครับ ข้อเสียต่อมาคืออันนี้บ่นนิดหน่อยนะช่วงฉากในผับนี่ไม่สมจริงเลยนะครับ จอห์นวิกนี่ยิงลูกสมุนของคิวล่าตายไปหลายคน ยิงกันในผับด้วยนะ แต่คนในผับเต้นกันสนุกสนาน ไม่กลัวโดนลูกปืนกันเลย <laughs> แต่พอจอห์นวิกออกมาก็พึ่งพากันหนีโอ้ความรู้สึกนี่ช้ากันจัง แล้วก็ขอบ่นนะครับ ก็ฉากสุดท้ายจอห์นวิกแล้วก็เคนดวลปืนกันนะโหไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าฉากหลัง ซี จี เหมือนเป็น ซี จี นะครับ ดูก็รู้เป็น ซี จี นะ ฉากมันดูเหมือนแบบไม่ได้ไปถ่ายทำกันที่จริง ๆ หรือว่าผมว่าผมมั่ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมอาจจะคิดผิดเองก็ได้นะครับ อาจจะไปถ่ายทำสถานที่กันจริง แต่ว่าแสงสีมันเหมือนแบบเป็น ซี จี เลยนะครับ ก็ที่ข้อเสียข้อไหนมีอีกไหมเนี่ย ก็ไม่มีแล้วมั้งก็จะสรุปคะแนนเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับทั้งสองเรื่อง ก็ผมจะให้ไปที่แปดเต็มสิบทั้งสองเรื่องเลยนะครับ ว้า ถ้าผมดูขุนพันธ์สามก็ดูจบก็แปดเต็มสิบเหมือนกันนะครับ พอมา John Wick: Chapter สี่ก็แปดเต็มสิบเหมือนกันนะครับหักไปสองคะแนนเรื่องความ make sense ความไม่สมเหตุสมผลนะครับ ยิงกันในผับแต่ว่าไม่รู้ตัวเลยเลย ยังเต้นกันมันสนุกสนาน แล้วก็เรื่องเสียงพากย์ไทยอีกนะครับ ก็ก่อนจะจากคลิปนี้กันไปก็มาอัปเดตข่าวกันหน่อยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับขุนพันธ์ภาคสามก็สามารถทำรายได้ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทแล้วนะครับ ก็นับว่าเป็นหนังไทยเรื่องแรกของปีนี้เลยนะครับ ที่ทำรายได้เกินร้อยล้าน ว้าว แล้วก็อีกเรื่องคือ Home for Rent บ้านเช่าบูชายัญ แล้วก็จอห์นวิกครับ ก็ทำรายได้ทั่วโลกไป สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านจากทุนสร้าง หนึ่งร้อย ล้านนะครับ โอ้โห เยี่ยมจริงๆ very good ก็บ่นจบแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปเป็นยังไงหลังดูขุนพันธ์สามกับ John Wick Chapter สี่ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็โปรดติดตามนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ